ฮะ ปั๊มหัวใจยังไม่ฟื้น คุณหมอคะ หนูฝากพ่อด้วยนะคะ
แต่พ่อคงไม่ไหวแล้วลูกหนู พ่ออยากโทรมาสั่งเสียลูกเป็นครั้งสุดท้าย
พวกคุณทำอะไรกันอะ
CVM Film
ลงไปนั่งทำอะไรตรงนั้นน่ะ นี่แก
แล้วเธอล่ะเป็นอะไร อดข้าวมากจนล้มไปเลยเหรอ
หัวเราะไปเถอะ ยังไงรางวัลก็ต้องเป็นของฉัน
เพอเจอรางวัลมันต้องเป็นของฉันต่างหาก
ไม่ใช่ ต้องเป็นของฉันสิ
ฉันต่างหากไม่ได้ต้องเป็นของฉัน
ของฉัน
ของฉัน ของฉัน ของฉันเนี่ย ของฉัน ของฉัน ของฉันของฉัน ของฉัน
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การแข่งขันกินกะเพราถาดยักษ์ เพื่อเป็นการโปรโมทร้านให้ต้นข้าว ใครที่กินหมดก่อนจะถือเป็นผู้ชนะ และได้รับเงินรางวัล 500,000 บาทไปค่ะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว เริ่มการแข่งขันได้เลยค่ะ
อร่อยแบบนี้ งานนี้สบายล่ะ
โอ๊ยทำไมมันเผ็ดแบบนี้เนี่ย โอ๊ย
ถ้าไม่ไหว ถอนตัวตอนนี้ก็ยังทันนะ
อยากเจอดีอีกหรือไง ฮะ
ขออนุญาตครับคุณต้นข้าว คุณต้นข้าวครับ เมื่อกี้ทางโรงพยาบาลแจ้งมาว่า อาการของคุณพ่อคุณลูกหมูทรุดหนัก เราควรจะแจ้งให้เจ้าตัวทราบดีไหมครับ
อืม เอาแบบนั้นก็ได้ ผู้เข้าแข่งขันคะ เดี๋ยวเราจะมีการพักเบรก 15 นาทีนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
คุณลูกหมูคะ
คะ
ฉันมีเรื่องจะแจ้งค่ะ
การแข่งขันมันไม่มีพักนี่
นั่นสิแล้วทำไมต้องเรียกยายนั่นอยู่คนเดียวด้วย
หรือว่าจะโกง
เรื่องอะไรเหรอคะ
คือว่าทางโรงพยาบาลโทรมาแจ้งอาการของพ่อคุณนะคะ
จริงเหรอคะ งั้นหนูขอโทรศัพท์ได้ไหมคะ หนูจะคุยกับหมอ
นี่ครับ
ฮัลโหลค่ะคุณหมอ พ่อหนูเป็นยังไงบ้างคะ ทรุดหนักเลยเหรอคะแล้ว ฮะ ปั๊มหัวใจยังไม่ฟื้น คุณหมอคะ หนูฝากพ่อด้วยนะคะ ค่ะ
คุณลูกหมูไหวไหมคะ จะแข่งต่อหรือว่าจะกลับไปหาคุณพ่อ
ไม่เป็นไรค่ะ ไปตอนนี้ พ่อก็ยังไม่รู้สึกตัวอยู่ดี
คุณลูกหมูไหวจริงๆใช่ไหมครับ
ไหวค่ะ ถ้าชนะหนูจะได้เอาเงินมารักษาคุณพ่อด้วย
แบบนี้มันสู้เราไม่ได้แน่
เฮ้ย เมื่อกี้พ่อฉันโทรมาให้กำลังใจด้วยอ่ะ ฉันต้องชนะแน่เลย
พ่อฉันก็เหมือนกัน
ดีจังเลยเนาะที่พวกเรามีพ่อที่แข็งแรงอยู่ด้วย
โรงพยาบาลโทรมาอีกแล้วครับ
เชิญทุกท่านแข่งขันต่อได้เลยนะคะ เดี๋ยวฉันมาสักครู่ค่ะ
ฮัลโหลจ้ะพ่อ พ่อฟื้นแล้วเหรอจ๊ะ
ใช่พ่อฟื้นแล้ว แต่พ่อคงไม่ไหวแล้วลูกหมู พ่ออยากโทรมาสั่งเสียลูกเป็นครั้งสุดท้าย
พ่อ พ่ออย่าพูดอย่างนี้สิจ๊ะ ตอนนี้พ่ออย่าเพิ่งพูดอะไรนะเดี๋ยวหนูรีบไปโรงพยาบาลนะ
ไม่ต้องหรอกลูกหมู ถึงหนูจะมา พ่อก็คงไม่ทันที่จะได้เห็นหน้าหนูหรอก พ่อไม่อยากให้หนูเสียโอกาสการแข่งขันครั้งนี้ไป หนูไปแข่งต่อเถอะนะ
พ่อ แต่ว่า
ไปเถอะนะลูก พ่อเชื่อว่าลูกทำได้ พ่อจะคอยดูอยู่บนฟ้า คอยเอาใจช่วยหนูนะลูก
พ่อ พ่อ
ของนี้นี่มันเหลือน้อยแล้วอะ ปล่อยไว้ไม่ได้แล้ว
พวกคุณทำอะไรกันอะ
อ๋อ ใช่ค่ะ
กะเพราอร่อยดีเนาะ
พ่อจะคอยดูอยู่บนฟ้า คอยเอาใจช่วยหนูนะลูก
อุ้ยนี่อย่ามาชนฉันสิหาเรื่องเหรอ แกนั่นแหละมาชนฉันอย่ามาโบยนะ หมดแล้วค่ะ
ผู้ชนะที่ได้เงินรางวัลไปคือคุณลูกหมูค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
แพ้จนได้ เจ็บใจจริงๆเลย
แค่นิดเดียวแท้ๆ หมดกันเงินตั้ง500,000
ถ้าไม่มัวทะเลาะกันก็คงได้เงินไปแล้ว ไม่น่าเลยฉัน
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจ